สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ให้กับทุกๆคนนะคะ ดูสิคะว่าวันนี้ พลังงานจะเป็นอย่างไรนะคะ พลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้จังหวะนี้นั้นจะเป็นอย่างไรไพ่ใบแรกเลยนะคะ The Hangman เนาะ The Hangman ในตรงนี้บ่งบอกถึงการที่คุณกับเขานั้นมีความสับสนกังวลไม่มั่นใจในกันและกัน แล้วก็มีความไม่เชื่อมั่นกันในเล็กน้อย มีความน้อยใจกัน มีความเหมือนกับมีความ พยายาม ที่จะเหมือนกับจับผิดกันนะคะ ในตรงนี้เนาะสอดส่องกันเป็นพิเศษในตรงนี้ จะอยู่ในสายตาจะเป็นเหมือนกับ มีความจินตนาการ มีการคาดฝันกันเกิดขึ้นในตรงนี้นะคะ แล้วก็มีความ คาดหวังที่จะประสบความสำเร็จ แต่ว่าปัญหานั่นก็คือการที่ยังไม่ได้ take action อะไรเลย นะคะ ยังไม่ได้ take action ยังไม่ได้พยายามอะไรเท่าที่ควรเลยนะคะ แต่ว่าในความรู้สึกนั้นก็คือมีความรักมากแล้ว ปัญหาคือรักอะความรู้สึกมาแล้ว แต่ยังไม่ได้ทำอะไรอะนะคะ จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ แล้วกลุ่มคนที่เรานั้นจับได้พลังงานที่เรานั้นมีอยู่ในตรงนี้ก็คือจะเป็นบุคคลชาวราศีสิงห์วันพฤหัสได้นะคะแล้วก็เป็นชาวราศีเมถุนวันพฤหัสเนาะแล้วก็เป็น Seven of Wands นะคะ เป็นราศีสิงห์วันอังคารได้ หรือชาวราศีเมถุนในตรงนี้นะคะ ชาวธาตุลมนะ พลังงานไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ แต่ ราศีลัคนาวันที่ในตรงนี้ไม่ตรงไม่เป็นไร แต่ให้จับพลังงานเอานะคะ ในตรงนี้เนาะพลังงานของคุณ เป็นแบบไหนตรงไหมอย่างไรให้จับพลังงานนะคะ ราศีไม่ตรงวันไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ จับพลังงานเอาอันนี้คือ random นะคะ random เป็นมุมกว้าง ไม่จำเพาะเจาะจงของใครผู้ใดผู้หนึ่งนะคะ ในตรงนี้เนาะ โอเคนะคะ ตรงไม่ตรงอย่างไรคอมเมนต์ให้กันด้วยนะคะ ในตรงนี้เนาะเราจะได้รับรู้รับทราบและพัฒนาต่อไปนะคะ ราศีตุล นะคะ Justice ราศีตุล แล้วก็Page of Pentacle นะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร แล้วก็มีTen of Pentacle นะคะ แล้วก็มี The Fool นะคะ ชาวธาตุลมราศีกุมภ์นะคะ แล้วก็มี Six of Pentacle นะคะ ในตรงนี้บ่งบอกถึงชาวราศีพฤษภหรือ ชาววันจันทร์นะคะ ในตรงนี้เนาะ ก็คือบ่งบอกถึงการที่ว่าตัวคุณและตัวเขาอาจจะมีความลังเล อาจจะมีความไม่มั่นใจกัน อาจจะยังไม่เชื่อมั่นในกันและกันในตรงนี้ ยังไม่ไว้วางใจกันนะคะ แต่มีความต้องการกันแหละ มีความดึงดูดกันแหละ มีความผูกพันกันในตรงนี้ แต่ปัญหาก็คือยังไม่สามารถหรือกล้าที่จะทำอะไรในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ แต่อีกไม่นานนะคะ อีกไม่นานเร็วนี้นะคะ จะมีการ take action เกิดขึ้น จะมีการเริ่มต้น จะมีการก่อเกิดทำให้ก่อเกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ดูเหมือนกับจะเป็นไปไม่ได้ในตรงนี้เป็นไปได้ นั่นเอง ก็พูดง่ายๆว่าจะเริ่มชัดเจนแล้วนะคะ จะเริ่มชัดเจน จะเริ่มเป็นสิ่งที่สามารถมองเห็นได้ชัดแล้วในตรงนี้นะคะ แล้วเป็นยังไงต่อไปอีกนะคะ Two of Wands นะคะ Two of Wands ในตรงนี้บ่งบอกถึงชาวราศีเมษวันอังคารนะคะ Judgment Page of Cups Six of Swords ราศีกุมวันพุธนะคะ King of Swords บ่งบอกได้ถึงการที่ว่า เร็วๆนี้เขาจะ take action และความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานั้นจะมีการพัฒนา จะมีการเริ่มต้น จะมีการริเริ่ม จะมีการตัดสิน จะมีการชัดเจนกันเกิดขึ้น แล้วก็จะมีการเหมือนกับ เริ่มที่จะมีการวางแผนที่จะเดินทางหรือทำอะไรร่วมกันมากขึ้น หรือมีส่วนร่วมร่วมกันมากขึ้นในตรงนี้นะคะ สิ่งที่เรามองเห็น เพื่อให้ก่อเกิดการพัฒนาความสัมพันธ์กันเกิดขึ้น และแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงต่อไป The High Priestess นะคะ Ten of Cups แล้วก็ Four of Pentacles Two of Cups แล้วก็ Ace of Pentacles ในตรงนี้เราบ่งบอกถึงการที่ใต้สำรับได้ Six of Cups ในตรงนี้บ่งบอกถึงการที่ว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาในตรงนี้จะมีความคิดที่ดีมากยิ่งขึ้น จะมีความคิดที่ create มากยิ่งขึ้น มีความเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น จะมีความมั่นคงต่อกันมากยิ่งขึ้น และรู้สึกดีมากยิ่งขึ้น ความรู้สึกจะเพิ่มพูนขึ้น จะมีการพัฒนามากยิ่งขึ้น ความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะมีแนวโน้มที่ได้หรือมีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์ ได้มีการเหมือนกับ บอกได้อย่างชัดเจนว่าคุณสถานะใด เขาสถานะใด เขารู้สึกอย่างไร คุณรู้สึกอย่างไร จะมีการเหมือนกับ ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นไปในทิศทางที่ สามารถพัฒนา ดีขึ้น เหมือนเป็นการต่อยอด เป็นสิ่งที่คุณพึงพอใจ กับการกระทำหรือสิ่งที่เขากำลังจะกระทำให้กับคุณในตรงนี้นั่นเองนะคะ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะ ว่าไพ่ Romance Angel กำลังจะแนะนำอะไรนะคะ ไพ่ Romance Angel กำลังจะมาบอกอะไรกับคุณ Chemistry นะคะ คุณมีเคมีที่เข้ากันได้ดี คุณมี ความสอดคล้อง คุณมีความเป็นกันเองสูงนะคะ ในตรงนี้เนาะ คุณมีความเมตตาให้กับเขา เขามีความเอ็นดูให้แก่คุณนะคะ First นะคะ จะมีการจีบกันเกิดขึ้น จะมีการเริ่มต้น จะมีการก่อเกิด จะมีการเหมือนกับ เข้าถึงเข้าหากันมากยิ่งขึ้น Wedding คุณจะมีความสุขสมหวัง หรือมีการแต่งงานกันเกิดขึ้น จะมีการวิวาห์เกิดขึ้น จะมีการเฉลิมฉลองกันเกิดขึ้น แล้วก็จะมีการที่เหมือนกับลักษณะที่ว่าคุณจะมีความสุข มีความ โรแมนติกมากยิ่งขึ้น เขาพูดถึงการความมีความสุขเนาะ Wedding นะคะ ก็คือนึกถึงจินตนาการของการแต่งงาน จะมีความแบบสุข ยินดี มีความสุข มีความยินดี มีความ ปิติ มีความภูมิใจอะไรประมาณนี้นะคะ จะเป็นความรู้สึกเหมือนกับเรา powerful มากขึ้น เรา fulfill มากขึ้น นะคะ จะมีแบบพลังเกิดขึ้น จะมีการแบบอิ่มฟูเติมเต็มอะไรประมาณนี้นะคะ เร็วๆนี้นะคะ สิ่งเหล่านี้จะก่อเกิดให้กับคุณ และเขาจะทำให้คุณนั้นได้รับรู้ว่าคุณควรค่าแก่สิ่งที่เขานั้นจะกระทำ หรือสิ่งที่เขานั้นกำลังจะมอบให้นั่นเองนะคะ แล้วก็เรามาดูกันนะคะ ว่าไพ่ทรงจิตวิญญาณกำลังจะมาบอกอะไรกับคุณนะ Soul Journey There is only life Resilience นะคะ แล้วก็ Let's go Sensitivity นะคะ ในตรงนี้นะคะ เขาบอกว่าให้คุณนั้นเดินหน้านำตนเองออกมานะคะ แล้วก็ จงมั่นใจในตนเอง ถึงแม้ว่าสิ่งเหล่านี้นั้นจะเป็นสิ่งที่คุณนั้น สิ่งที่ทำให้คุณนั้นเซนซิทีฟบ้างก็ตามนะคะ แต่ไม่ว่าจะอย่างไรแล้วคุณจะเหมือนกับ คุณตื่นเต้นอะนะ sensitivity ในตรงนี้ในความหมายก็คือ คุณจะมีความอ่อนไหวในเชิงในแง่ดีก่อนก็คือคุณจะมีความอ่อนไหวอ่อนโยนให้คุณนั้นเดินออกมาจากสิ่งที่เป็น energy ลบแต่คุณนั้นจะมีความตื่นเต้น แต่คุณนั้นจงเดินหน้าต่อไป นะคะแล้วคุณจะเห็นภาพได้อย่างชัดเจนสิ่งเหล่านี้คือเป็นสิ่งของคุณคุณควรค่ากับสิ่งเหล่านี้นะคะเขาจะชัดเจนให้กับคุณคุณจะรับรู้ได้อย่างชัดเจนนั่นเองคุณจะสัมผัสได้ว่าเขานั้นมาจริงคุณจะได้รับสิ่งนี้คุณรอคอยมานานจงเดินหน้าเดินหน้าไปสู่สิ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe กดติดตามและเป็นกำลังใจให้กันและกันอย่างนี้ตลอดไปนะคะความสุขของคุณคือความสำเร็จของเราสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ